ตอนนี้แพมอยู่บาร์เซโลนาสเปนนะคะสำหรับน้องน้องใหม่ที่อยากจะเข้ามาเป็น Real Estate Agent นะคะ ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่า Tough Situation นะคะ เพราะว่าReal Estate เนี่ยกำลังอยู่ในช่วง ไม่เชิงว่า downturn แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีinventory นะคะที่จะ support ในการขายหลายๆ คนเนี่ย ก็ทำให้เขาที่จะ quit นะคะออกจาก real estate คนที่เข้ามาใหม่นี่บอกเลยนะคะให้ join team นะคะสำคัญที่สุดก็คือแนะนำว่าให้ทำงานกับทีมที่เขาเก่งอยู่แล้วนะคะ เขาจะได้สอนเรา เพราะว่าก็มีน้อง real estate มือใหม่เหมือนกันมาถามว่าอยู่รัฐอื่นนะคะ ว่าพี่แพมทำยังไงคะ ก็คือเพิ่งได้ license แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ได้ license มาแล้วประมาณ 6 เดือนนะคะ ยังไม่มีลูกค้า แนะนำให้เดินเข้าไปหาโบรกเกอร์นะคะที่อยู่ใน area ที่เราอยู่ แล้วก็ให้ถามทีมนะคะ ทีมไหนสัมภาษณ์เขาดู ให้เขาสัมภาษณ์เราและก็เราสัมภาษณ์เขาด้วย แล้วก็คือทีมไหนเนี่ยมีผลงานดีๆมีเซลล์เยอะๆนี่นะคะ ก็ให้จอยทีมนั้นแล้วเขาก็จะสอนเรานะคะ ให้เรา แก่กล้าสามารถนะคะ แต่ว่า Commission Split เนี่ยมันก็จะ split เป็นว่า เรา split กับทีมอีกนะคะ เรา split กับโบรกเกอร์ก็คือบริษัทใหญ่อาจจะเริ่มต้นที่ 50-50 หรือว่า60 40 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็ต้องมาแบ่งให้ทีมอีกนะคะ ทีมอาจจะเริ่ม split ที่ 50-50 หรือว่า 70-30 ก็แล้วแต่นะคะ คือเราอาจจะไม่ได้เงินเยอะแต่ประสบการณ์และสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากทีมนี้นะคะ มันจะดีมากกว่าเรียนรู้จากโบรกเกอร์ซะอีก ขอให้ทุกคนโชคดีในการเป็น Real Estate Agent ค่ะ